สวัสดีครับ เล็กสุรชัยจาก Channel Step Smart Home ครับ วันนี้จะมาดูตัวโคมไฟนะครับ แบบที่เป็น Ceiling Light ก็คือติดกับฝ้าเพดานนะครับ ตัวรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีสายไฟเข้าอยู่ สอง เส้นนะครับ ก็คือเป็นไฟ อันนี้เป็นเส้นลายนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่เป็น Neutral นะครับ ก็ต่อกับไฟเพดานเดิมได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ร่วมกับสวิตช์แบบธรรมดาที่ไม่ได้เป็น Smart Switch ได้นะครับ จุดเด่นของตัวโคมไฟรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ ก็คือว่า ตัวหลอดที่เป็นหลอดสีนะครับ ที่เป็น อาร์ จี บี เนี่ยจะเป็นหลอดที่เป็นแบบ ambient ก็คือหลอดไฟเนี่ยติดอยู่ข้างหลังเป็น ambient light นะครับ ส่วนหลอดที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหลอดที่เป็นไฟสีขาวนะครับ จะเป็นการแยกหลอดระหว่างฝั่งที่เป็นไฟสีขาวกับหลอดที่เป็นสี อาร์ จี บี นะครับ ออกจากกันนะครับ อันนี้จะทำให้เราได้ไฟที่เป็นไฟสีขาวเนี่ยที่สว่าง แล้วก็แยกสีเป็นสีขาวแท้ๆ เดี๋ยวเราลองมาเชื่อมต่อแอปนะครับ แล้วก็เปิดตัวไฟตัวนี้ขึ้นมาดูกันนะครับ ผมก็ต่อสายไฟนะครับ เข้ากับหลอดไฟนะครับ ซึ่งสายไฟที่ต่อเนี่ยก็คือ ไฟเส้นที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือ neutral สีแดง อันนี้คือ line นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อตัวหลอดเข้ากับแอปกันนะครับ ผมเปิดแอปของ Tuya ขึ้นมานะครับ ตัวแอปก็จะ search ขึ้นมาแล้วก็เจอตัวหลอดไฟเลยนะครับ ถ้าไม่เจอเนี่ยใช้วิธีการเปิดเปิดปิด เปิดปิดสลับนะครับ ตัวหลอดไฟประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะครับ เพื่อจะให้ตัวหลอดเนี่ยขึ้นมาปรากฏอยู่บนแอปนะครับ ผมกดเชื่อมนะครับ พอเรา add นะครับ ตัวหลอดไฟนะครับ ก็จะเริ่มวิ่งวนนะครับ เพื่อหาตัวแอปก็จะเริ่มวิ่งวนนะครับ เพื่อหาหลอดไฟนะครับ ปล่อยไว้สักครู่หนึ่งนะครับ นะครับ หลอดไฟสีขาวเนี่ยสว่างมากๆเลย เพราะว่ามันใช้เป็นหลอดไฟสีขาวแยกออกมาเลยนะครับ ไม่ได้เอาไปรวมกับหลอด อาร์ จี บี เป็นคนละเส้นกันนะครับ แล้วก็ปรับตัว อาร์ จี บี เนี่ยมาเป็น ambient light ก็คืออยู่ข้างบนแบบนี้แทน โอเค เวลาเปิดนะครับ เราก็สามารถเลือกแบบที่เป็นขาวกับสีนะครับ ตัวสีขาวนะครับ เราก็สามารถเลือกตั้งแต่ขาวแบบ เดี๋ยวผมเปิดตัวหลอดไฟขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อจะทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นสีของตัวหลอดไฟได้ด้วยนะครับ อ่า นะครับ ตัวไฟนะครับก็จะมีแบบที่เป็นสีแบบที่เป็นขาวที่เป็น cool white นะครับ แบบนี้ที่เป็นสีขาวไปเลยนะครับ กับเลื่อนไปเป็น warm white นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบที่เป็น warm white นะครับ ปรับได้เลยนะครับ แล้วก็เราต้องการความสว่างเท่าไหร่นะครับ เราก็ปรับเลือกความสว่างได้นะครับ เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ มีสีที่เป็น predefine เอาไว้ด้วยนะครับ เราสามารถปรับเป็นย่านได้ด้วย นะครับ โอเค นะครับ ปรับความสว่างนะครับ ทีนี้เราลองมาดูสีที่เป็น ambient light ข้างหลังบ้างนะครับ พอเราเปิด Ambient Light นะครับ จะเห็นว่า Ambient Light กับตัวไฟที่เป็นสีขาวนะครับ Ambient Light กับไฟที่เป็นสีขาว มันแยกกันอยู่ เห็นไหมครับ เราสามารถเปิด สอง หลอดพร้อมกันได้นะครับ ฝั่งตัวที่เป็น Ambient Light นะครับ เราก็สามารถเปิดเลือกสีได้นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเหลือง เป็นสีส้ม เป็นสีแดงนะครับ เราก็สามารถเลือกปรับนะครับ มีสีขาวแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าขาวเนี่ยจะเห็นว่าพอเราใช้หลอด อาร์ จี บี เปิดเป็นสีขาวเนี่ย ขาวมันจะขาวไม่แท้ เห็นไหมครับ แต่ถ้าลองมาเปิดแบบที่เป็นสี อาร์ จี บี เนี่ย อันนี้จะชัดนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับความสว่างได้นะครับ อันนี้จะเหมาะมากกับเวลาแต่งห้อง แล้วเราต้องการปกติเราใช้ไฟสีขาวนะครับ แต่เราต้องการไฟสี อาร์ จี บี เนี่ยเพื่อใช้ในการปรับอารมณ์ของห้องนะครับ ว่าเราต้องการสีอารมณ์ของห้องเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ตรงนี้เราจะได้สองอันพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับ มาลองดูการปรับสีกันนะครับ ผมลองเปิดเป็นแบบสีขาวอย่างเดียวก่อนนะครับ อันนี้คือเปิดสีขาวอย่างเดียวนะครับ ความสว่างประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือไฟสีขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองปรับแบบที่เป็นไฟ Daylight นะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่โทนมานะครับ อันนี้จะเป็นไฟที่เป็น White นะครับ ผมลดความสว่างลงนะครับ แล้วผมจะปรับไฟที่เป็นแบบสีขึ้นมานะครับ อันนี้คือไฟข้างหลังที่เป็น Ambient Light นะครับ ก็มีสีนะครับ หลายสีนะครับ จะเห็นว่าไฟข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นไฟแบบที่เป็นไฟบรรยากาศนะครับ นะฮะ เปิดขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นไฟบรรยากาศนะครับ ผมลองเปิดโหมดที่เป็นแบบ Music ขึ้นมานะครับ ให้มันปรับไฟไปตามเสียงที่เข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแบบที่เป็นเสียงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหลอดไฟรุ่นใหม่นะครับ ที่ทาง Step เพิ่งเอาเข้ามานะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ตัวอุปกรณ์นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ